โอ้ถั่วลิสง ชิม สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้โครชาจะทำข้าวยากุไป ถวายวัดนะครับเนาะพอดีประเพณีของโครชานเขานะครับผมจะทำขนม ถ้าเป็นช่วงเมษาก็จะทำเป็นขนมอีกแบบหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็นข้าวยากู้นะครับ แล้วก็พวกนี้วันศีลนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามารู้กันนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็ข้าวโครชานแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับเนาะ ข้าวเหนียวกับถั่วลิสงนะครับผม นี่จะนึ่งข้าวก่อน แล้วก็มีน้ำอ้อยด้วยนะครับ นี่ แล้วก็น้ำอ้อย สองถุง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวครับผม มะพร้าวบดนี่แหละ อันนี้เราเอาไปโรยหน้าแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวมานึ่งข้าวก่อนครับ นึ่งข้าวก่อน ถ้าเป็นรัชชานนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับผม โครชานเขานี่ถ้าเป็น อันนี้ก็จะทำข้าวขนมไปถวายวัด นี่ก็มา โอ้ถั่วลิสง ใส่เยอะๆหน่อยถั่วลิสงจะได้อร่อยนะตะก้องเนาะ แบบนี้ วางไว้นี่ก่อน จะไม่ขาด น้ำเข้านี่ดีนะครับผมนี่ เตาถ่านนี้นะครับผมเตาถ่านจะนึ่งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันว่าจะสุกไหม ผมกว่าจะได้กินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำอ้อยก่อนรอเข้าระหว่างที่รอเข้าก่อน รัชชานจะเรียกว่าอ่องน้ำอ้อยนะครับผม อันนี้1 กิโลนะครับ น้ำอ้อยตัวนี้จะอร่อย โอ้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม1 กิโล โอ้แล้วตะกล้องเลย โอ้เอาลงก่อนเอาลงก่อนเดี๋ยวไปลูกเข้านะครับผมโอ้โห น้ำอ้อยสุกแล้วเดี๋ยวมาลูกเข้ากันสุกหรือยัง 1 2 3พอหน่อย ถูกแล้วถูกแล้วแล้วก็ ไปเอาตู้ โอ้ โอ้ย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  โอ้ นิดน้ำมันนิดหน่อยนะครับนี่มีน้ำมันด้วยนะครับผม เอาละพอแล้วครับผม ใส่น้ำอ้อย น้ำอ้อยแล้วนะครับผม โอ้ โอ้ พอแล้วนะครับผม หวานเกินแล้ว มา ครับผม ไม่ง่ายนะครับคุณผู้ชมกว่าจะเสร็จนะครับผม ต้องใช้เวลาโอ้โหนี่เหนียวแล้วนะครับผม ตากล้อง ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเราเทใส่ถาดแล้วนะครับผมนี่ ไปผม วางตรงลงแล้วนะครับผม ไม่ให้มันติด <laughs> ไม่รู้เลยแต่ก็ มันเหนียวเกินอ่ะ คุยออกก็ นี่แล้วก็ นี่ครับผมพวกนี้ก็ใส่มะพร้าวนะครับมะพร้าวหน่อยนะครับ มะพร้าวนี่ถ้าใส่เราต้องกินเลยนะครับผมถ้าเราไม่กินมันจะ ไม่ดีนะครับ มันจะเสียเดี๋ยวอันนี้วันนี้วันพุธก็ใส่อันที่จะไปวัดนะครับอันนี้ส่วนแหว่งไปวัดนี่ก็จะกินนี่นะครับผม เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มัน อร่อยมากครับคุณผู้ชม มันหวาน มันหอมถั่วลิสงด้วย ยิ่งเรามาใส่มะพร้าวลงไป โอ้ มันเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม มาครับ มาครับ อันนี้มันเป็น ประจำทุกๆปีเนาะ ครัวรัฐฉานก็จะทำถวายแบบนี้แหละครับผม ประเพณีของรัฐฉานนะครับ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะเป็นข้าวหนม ข้าวหนมลิ้นหมานี่แหละครับผม ภาษารัฐฉานเรียกข้าวมุ่นห่อเรือนห้านะครับ อันนี้เขาเรียกข้าวหย่ากู้ อร่อยมากครับผม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ